สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่วันเสาร์ค่ะ มากันที่วันเสาร์นะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน วันใน1ถึง16 เมษายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเป็นบันเทิงดูเพราะไม่มีอะไรจะดูนะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ หน้าไพ่เป็นของใครก็ไม่รู้โอเคไหม อ่ะ <coughs> อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ 25 สิงหานี้ ถ้าใครต้องการเรียนต้องเอาหนังสือไปอ่าน เพื่อทำความเข้าใจก่อนการเข้าเรียนนะจ๊ะ โอเคปะโอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต โอเคไพ่นี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับคุณเลยก็ได้ เพราะคนวันอาทิตย์มีมากมายก่ายกองในโลกใบนี้ ดวงนี้แค่เป็นดวงวันเท่านั้น เพราะดวงของคนแต่ละคนนั้นมีวันตกฟากชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ดวงจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เดี๋ยวการดูดวงนี้อย่างที่บอกไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ โอเคไพ่ใบแรกหนึ่งใบของคุณ ถ้าคนที่มีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ อันนี้สำหรับรักสามเศร้า รักซ้อนแอบรัก รักที่ไม่สมหวังเท่านั้น ถ้าคุณมีรักดีๆ รักที่แบบแฟนดี ชีวิตดีๆ เลื่อนผ่านเลยไปจ้ะหนูจ๋าเอาแค่ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ค่อนข้างขึ้นมาดีไพ่ดีแต่คนดีหรือเปล่านั้นต้องถามคุณดูไพ่ใบแรกเป็น King of Pentacles ค่ะ King ถือเหรียญ คุณค่อนข้างมีความมั่นคง สมบูรณ์ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิด มีความสมบูรณ์รอบด้านในวัตถุนะจ๊ะวัตถุเช่นอะไรเงินทอง ความมั่งมีสีสุข แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อเอาการเหมือนกันนะ คนคนนี้คิงนั่งอยู่บนบัลลังก์คิงถือเหรียญชอบความรักความสัมพันธ์ที่มองความรักที่มั่นคงค่ะ เหมาะแก่การที่ใครก็แล้วแต่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา ให้ความห่วงใยให้ความใส่ใจ หรือคุณเป็นคนที่มีพร้อมแล้วทุกอย่าง พร้อมที่จะแบ่งปันให้คู่รักได้ แม้ตัวเองจะไม่มีเงินมากมายนะ เป็นคนใจกว้างทีเดียวนะจ๊ะสาวคือช่วยเหลือได้ช่วยเหลือ อยากได้รักที่จับต้องได้ค่ะ อยากได้รักรักอาจจะไม่หวือไม่หวาไม่ไปไหนมาไหน แต่คุณคือความมั่นคง บางทีก็ดูน่าเบื่อเหมือนกัน ความรักแบบนี้แบบว่า แต่ถ้าความรักดีๆมันก็ไปได้ ไม่ต้องหวือหวาทุกวันก็ได้อยู่ใช่ปะมันเป็นความรู้สึกที่สามารถพัฒนาไปในความรักที่ระยะยาวๆได้ คุณต้องการแบบนั้น ไพ่5ใบของคุณค่ะ Justice อดีตที่ผ่านมาระวังการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพักไปมีคดีความอะไรมาหรือเปล่าจ๊ะ ความยุติธรรม คุณเป็นคนค่อนข้างรักความยุติธรรม คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ พฤษภกันมังกร Justice ราศีตุลราศีกุมราศีอะไรอีกล่ะจ๊ะ ถ้าเห็นอาจารย์จะบอกเนาะ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าในความสัมพันธ์ใด ๆ ที่เข้ามายืนอยู่ตรงจุดที่คุณยืนอยู่ ถ้าเขาให้ใจคุณคุณก็ให้ คือ justice คือความเท่าเทียมค่ะ อดีตที่ผ่านมาคือความเท่าเทียม ใครทำอะไรดีกับคุณก็ได้ดี ใครทำไม่ดีกับคุณก็ได้ไม่ดีไปประมาณนั้น <laughs> King of Wands มาบอกอะไร มีความต้องการกับอะไรจ๊ะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็จะตั้งธงกับอะไรก็แล้ว แต่จะนำพาตัวเองไปสู่ความต้องการนั้นได้ มี passion ทีเดียว มี passion ความต้องการความปรารถนาอันแรงกล้าแต่เป็นคนขี้น้อยใจเหมือนกันนะ รู้สึกขี้น้อยใจ ไม่ชอบดราม่ากับใคร คิดมาก คิดนู่น คิดนี่ คิดเยอะเยอะเยอะเลย The Star มาบอกว่าบางครั้งการที่คุณมีชีวิตอยู่ตรงนี้เยียวยาตัวเองค่ะยิวตัวเองแล้วกลับไปอยู่กับครอบครัว มีการเดินทางไหมมีการเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัว ได้ไปเฉลิมฉลองอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว บางคนอาจจะไม่มีก็เป็นได้สามดาบความรักที่มีมันยังเจ็บอยู่ในใจ เขาทำให้คุณเสียความรู้สึกความเจ็บ แต่คุณก็ยังคงจะเก็บเขาไว้ในใจเสมอจ้ะ ถ้า คนที่คุณรักรู้สึกยังไง Ace of Swords ค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออยากได้ความชัดเจน หรือเขาบล็อกคุณไปแล้วบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกความรู้สึก อยากได้ความรักที่มั่นคงไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ สลับกันได้นะ ไม่เป็นคุณก็เป็นเขา เขาพยายามนิ่งอยู่ในที่ของเขานะคะ พยายามนิ่งเหมือนเขาคิดว่าการมีความรักที่วิ่งตามเขารู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่การจากไปแล้วนั้นน่ะ มันก็ยากที่จะบางคนนะ มันก็ยากที่เดินไปแล้ว ยากที่จะกลับมา แต่อยากได้โอกาสในการกลับมาไหมอยากได้ความรักที่มั่นคงไหมอยากได้ความรู้สึกดีๆไหมอยากได้เหมือนกัน แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Devil รักของคุณเป็นรักซ้อนหรือเปล่า รักที่แอบคบแอบคุย เป็นความรักหรือเป็นตัณหากันแน่ บางทีคนที่เขามาชอบคุณเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ หรือคุณมีเจ้าของแล้ว มันเรียกว่าไพ่แห่งกรรมมาเจอกันในวันที่คนคนหนึ่งมันผิดที่ผิดเวลา ถูกไหมผิดฝั่งผิดฝาแน่ๆ King of Swords มีคนทำอะไรลับหลังคุณด้วย J7 of Swords The Tower บางคนพังไปแล้วค่ะ บางคนจบไปแล้ว สร้างความเสียใจ สร้างความเสียดาย สร้างความทุกข์ให้กับคุณ เพราะคนที่แทงข้างหลัง หรือบางทีคุณอาจจะไปรับรู้ว่าคนที่คุณคบอยู่ ตอนแรกจีบๆเราอยู่ไม่มีครอบครัวอยู่ๆครอบครัวเขาโผล่มาก็เป็นไปได้ หรือเขามาจับได้ว่าคุณมีครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ขออาจารย์ดื่มน้ำหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะเขาอยากกลับมาค่ะ เขารอคุณอยู่นะเขาอยากกลับมาจักรวาลยังบอกว่าคุณกับเขายังไม่ขาดกรรมซึ่งกันและกันค่ะมันเป็นคู่กันนะคะคุณสองคนมี love love ขึ้นมาด้วยคู่กันแต่มันเป็นคู่กรรมเพราะฉะนั้นการอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆถ้ายอมรับกันได้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ สถานการณ์ที่เป็นอยู่คือความเจ็บสถานการณ์ที่เป็นอยู่คือรู้ว่าเป็นรักซ้อนรู้ว่าเขามีคนอื่น ถ้ามันรับได้ในสถานการณ์นี้ก็อยู่กันได้นะจ๊ะ ถ้ารับไม่ได้ก็ต้อง move on ละจ้ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา The Sun เขาเคยเป็นความสุขของคุณคนที่คุณคุยอาจเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีความประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก คุณอยากติดต่อเขาไปหรอจ๊ะใคร บางมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันอาจจะได้ข่าวคราวจากเขาก็ได้ไม่ว่าจะการติดต่อทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้ความสัมพันธ์ของคนบางคนจากกันไปแล้วต่างคนต่างแยกย้ายนะคะบางคนนะต่างคนต่างแยกย้ายแต่ยังไม่ขาดจากกันยังคิดถึงกันบางคนห่างกันนานแสนนานไม่พูดไม่คุยไม่เจอไม่เจอ แต่ยังคิดถึงกันอยู่เสมอใจของเรายังตัดกับใครคนนี้ไม่ขาดยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงยังสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคุณอยู่หรือเขาอยู่นะจ๊ะไพ่เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันโอเค สาวจ๋า คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่ไม่คุยกันแล้วมีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะกลับมาเริ่มต้นกลับมาพูดคุยกลับมาทักทายกันได้ไหม อาจจะกลับมาได้ค่ะ Six of Cups ความรู้สึกที่คิดถึงกันและกันแต่มันยังสร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณไม่ไว้ใจเขาหรือเขาไม่ไว้ใจคุณ The Emperor คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมบางทีคุณพยายามตัดอกตัดใจกับความสัมพันธ์นี้นะถึงคิดถึงแต่ก็ไม่กลับไปหรอกนั่งนิ่งๆเฉยๆยอมให้ทุกอย่างมันจบเพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้คุณทำมามากพอแล้วคุณวิ่งตามเขาจนคุณเหนื่อยแล้วคุณไม่อยากเข้าไปอยู่ใน third party ของใครสามเศร้าเราสามคน เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนจบกันไปเลยจบกันไปเลยยุติธรรมที่สุดสำหรับคนสองคนแต่ความรักนั้นยังคงอยู่ ถามว่าอยากจบไหมนะไม่อยากจบหรอกค่ะบางคนน่ะจบไปแล้วแต่ถามว่าเขาอยากจบไหมเขาไม่ได้อยากจบเขายังอยากปกป้องเขายังอยากมีคุณอยู่ช่วงนี้งานการรู้หรือความรักของคุณค่อนข้างจะของเขา ค่อนข้างจะมีอุปสรรคมีปัญหามีความไม่เท่าเทียมมีความโศกเศร้าเสียใจคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมเสา คุณส่องเขาอยู่จ้ายังแอบส่องอยากรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหว10ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย เป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆคุณรู้ปัญหาทุกอย่างแหละแต่ไม่สามารถบางครั้งอธิบายไปแล้วเขาไม่เข้าใจบางทีบอกอะไรไปเขาก็ไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นการเดินออกมาคงเป็นหนทางที่ดีที่สุดถามว่าใจลึกๆอยากกลับไปไหมก็อยากกลับไปแล้วเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นั่นแหละนะคะยังไม่เห็นคนใหม่ๆเห็นแต่คนเก่าๆวนเวียน ถ้าเขาฝากบอกคุณได้เขาฝากบอกคุณ5ใบเขาจะฝากบอกว่าอะไรความรักที่ต้องอดทนทนกับความเจ็บปวดทนกับความเสียใจทนกับความไม่ชัดเจน ทนกับความเศร้าจนเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วค่ะ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้จะฝากบอกว่าอะไร การวางแผนชีวิตคุณเลือกตัดสินใจไม่ได้จริงๆคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาก็จริงคุณอยากมีเขาก็จริงแต่ต้องมีความชัดเจนต่อกันถ้ามันไม่มีก็ จบกันแค่นี้สร้างความเครียดสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจสร้างความรู้สึกกับคุณคุณอาจจะมีงานใหม่ๆชีวิตใหม่ๆที่รออยู่อยากเริ่มต้นใหม่ กับความรักที่มีอยากเริ่มต้นใหม่สร้างความเครียดกดดัน อยากมีเขาไหมก็อยาก แต่การที่มีเขาแล้วมันทำอะไรไม่ได้นี่สิมันทุกข์ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ Wheel of Fortune ยังกลับมาค่ะยังกลับมาได้โอกาสใครบางคนที่ให้โอกาส นะคะยังกลับมายังมีคนที่อยากคุณเองก็อยากมีความรู้สึกอย่างนี้ไว้ แต่ด้วยความที่มีอีโก้รุนแรงมากไพ่ลักษณะของหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักที่มีอีโก้ค่ะรักที่มีเราอาจจะมองว่าฉันทำทุกอย่างแล้วฉันไม่ได้ผิดอะไรถ้าเธออยากง้อก็ง้อฉันสิประมาณนั้นไพ่แนะนำว่าจริงๆคุณปรับตัวได้อยู่กับอะไรก็ได้ค่ะทั้งคนรักใหม่ทั้งคนรักเก่าทั้งสิ่งรอบด้านที่รุมเร้ากับตัวคุณเองคุณเป็นผู้ให้คุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณให้ไปเยอะแล้วและก็จะไม่ให้อะไรอีกแล้วแต่รักครั้งนี้มันยังวนเวียนมาได้ยังเป็นกรรมของกันและกันไม่สิ้นสุด3 เดือน 6 เดือนนี้จะเป็นแบบนั้นวนไปวนมาวนไปวนกลับ อาจจะเป็นเพื่อนกันในกลุ่มไลน์หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเก่าประถมมัธยมมหาลัยอาจจะยังเห็นกันอยู่พ่อแม่ครอบครัวคุณอาจจะรู้จักกันก็เป็นไปได้รักครั้งนี้มีบุคคลที่3เพราะฉะนั้นการอยู่ในความรักที่มีบุคคลที่3มันไม่มีความสุขค่ะมันไม่มีความสุขอันใดเลยถ้าคุณจะไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้กับใคร มันไม่สร้างความสุขมันอาจจะสุขชั่วเดียวชั่วดายชั่วครั้งชั่วคราวชั่วคู่ชั่วยามแต่ไม่ได้เป็นความสุขที่จีรังและยั่งยืนอยากได้รักที่ดีลองมองรอบๆตัวซิว่าคุณยืนอยู่ณจุดไหนของความรัก นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ